โอ้ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับ โย อะไรวะ <laughs> เปิดเพลงนะครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะมาตัดเพิ่มจากเมื่อวานนะครับ ที่ไปซื้อเข้ามาสองสวนนะครับ ได้ประมาณนี้ มันยังไม่เต็มรถนะครับ ก็เลยมาสวนคุณพ่อกำนันนะครับ จากวันนั้นที่มาดูนะครับ อัปเดตต่อให้ดูวันนั้น ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวนะครับ ขนอุปกรณ์ลง ขาดไม่ได้นะครับ เจ้าตัวนี้ 1,300,000 ครับ หรือพูดง่ายๆ ก็ 1,300 บาทครับ ล้อนี้ รถเข็นคันนี้ 1,300 บาทนะครับ เอามาเข็นปาล์มโดยเฉพาะ เพราะว่าปาล์มสวนนี้หนักนะครับ แบกไม่ได้นะครับ นี่ครับ ทลายใหญ่ๆ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเคียวนะครับ เดี๋ยวพามาดูเคียวที่ใช้ตัดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คมพอสมควรอยู่นะ ตัวนี้มันบิ่นนะครับ ปลายมันเป็นฟันตั๊กแตนนะครับ แต่คมมากครับ อันนี้ก็จะเป็นสแตนเลสบางนะครับ สั่งซื้อทาง Shopee นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ คนละขนาด มีสองตัวนะครับ ดึงได้นะครับ ดึงออกมาได้นะครับ มันเป็นไส้ข้างใน นี่ครับ แบบนี้ครับ สองท่อนนะครับ 3,000 ยาวประมาณท่อนละ 6 เมตรนะครับ นี่ครับ มันต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันสูงมาก ดูต้นปาล์มสูงมากมากครับ นี่ประมาณ 20 ปีนะครับ สวนนี้ ทลายปาล์มนะครับ ใหญ่ที่สุดในสวนนี้นะครับ 54 กิโลนะครับ ทลายหนึ่งครับ เจ้าของเป็นกำนันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเตรียมตัวนะครับ เตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็ขนขึ้นรถแล้วก็เอาไปขายนะครับ น่าจะเต็มก่อนนะครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณแฟนพันธุ์แท้ พี่น้องเขมราฐโพธิ์ไซนาตาล
อ่ะ ตอนนี้นะครับ ไอ้มือเคียวนะครับ นายเจ๋งนะครับ ตัดลงมาได้แล้วนะครับ หนึ่งทลายนะครับ ดูครับ ทลายใหญ่มากครับ ทลายแรกนะครับ นี่ทลายที่สองนะครับ กำลังจะลงมา คนที่มีหน้าที่ดึงเคียวก็จะดึง ลงมาลงมาอย่างนี้นะครับ ทุกต้นนี่ครับ คนที่มีหน้าที่เก็บก็จะ เก็บก้านให้เจ้าของสวนด้วยนะครับ ไม่ได้คิดค่าเก็บนะครับ ช่วยกันนะครับ เพื่อน ให้ความอิสระ ไว้ใจเรานะครับ เราก็ช่วยทำให้ เพื่อนให้มันสะอาดนะครับ หรือกองกองไว้เป็นปุ๋ยนะครับ นี่ครับมีแต่ผมมาตัดทางนั้นนะครับ ส่วนนี้ นี่ผมก็จะกองไว้อย่างนี้ครับ กองอย่างนี้ครับ เวลามาโรยปุ๋ยนะครับ ก็โรยใส่ตรงนี้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าเราจะเอาอินทรีย์แล้วก็เคมีเข้าด้วยกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ฟังสีจันทร์ ทาง สีจันทร์ทางโสไม่ใช่บัวพันทางโสนะครับ ไปด้วยนะครับ มันก็จะมีความบันเทิงไม่เครียดกับงานนะครับ ทลายที่3นะครับนายเจ๋งกำลังไปเอาทางนั้น พวกผมเป็นคนอีสานนะครับ ไม่เคยตัดนะครับปาล์มแต่ก็เรียนรู้ได้นะครับ เรียนรู้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ดูนะครับ ทลายนี้ครับ เจ๋งระวังทอในเด้อเจ๋ง ข้างล่างมีท่อน้ำนะครับ ถ้าแตกก็ยุ่งอีก มีท่อปะลงมาแล้วนะครับ ทลายที่3มาดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะ ได้ไปช่วยเด็กๆทำ นี่ครับ ทลายใหญ่อยู่นะครับ สุกดี 100% ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนที่ผมชั่งแล้วก็เอาขึ้นรถนะครับ นี่ครับ โอ้ ระวัง ระวัง ระวัง
บักใหญ่เป็นสาวแล้ว บ่แม่นไปเอาผัวดีกว่าได้หรอ ลงมาเมียเขาตัว บัดเมียอ้ายตายแล้วน้องก็เอาผัวเสียเลย
ต้นนี้ค่อนข้างสูง อู้ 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 ทลายใหญ่นะครับ อ๋อ ตอนนี้ต้องต่อเคียวนะครับ ดูครับ ลมแรงแล้วก็ต้นสูงนะครับ อื้อหือ เกี่ยว <laughs> หนักครับ เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ แป๊บนึง ไปช่วยแล้วนะครับ ลมแฮงหลาย อ่ะ เอาเข้าข้อทางนี้ครับ กำลังลงนะครับ อื้อหือ ดูใกล้ๆ ดูครับ เฮ้ย <laughs> ล่ำมันแล้ว อ่ะ ตอนนี้ก็ตัดได้ประมาณ 20 ทลายแล้วนะครับ นี่ครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะชั่งขึ้นรถดูว่ามันจะได้เต็มไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะชั่งแล้วก็เอาขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตที่ท้ายรถให้ดูทีเดียวนะครับ ดูนะครับ ทลายใหญ่ๆ ไม่รู้จะยกขึ้นไหมนะครับ เกินบ่ สามทลายเกิน 60 นะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ ทลายละ 20 อัพ เอ้ย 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 อุ้ย ตาชั่งพังอีกแล้ว <laughs> อลูมิเนียมงอเลย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปช่วยนายลิฟต์ชั่งก่อนนะครับ ดูนะครับ สองทลาย 54 กิโลนะครับ นี่ครับ ทลายใหญ่ๆ นะครับ เฉลี่ยก็ 25 อัพนะครับ ตอนนี้ก็ชั่งเสร็จแล้วนะครับ เหลือทลายหนึ่งนะครับ กำลังเอาขึ้น ทลายใหญ่ๆนะครับ เต็มรถเลย โอ้ แข็งแรงอยู่เว้ย รถยางฮั่วบ่ กำแล้ว อ่ะ โอ้โห ข้างนั้นเป็นไง ใส่หลังนำอันนี้ อ่ะ นี่นะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ น่าจะเอาอีกหนึ่งรถเข็นก็พอครับ มันหนัก ตอนนี้ยางอ่อนนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ไปเอามาอีกประมาณหนึ่งรถเข็นเนาะ ก็จะเอาไปขายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 1,000 ซับสไครบ์แล้วนะครับ ฝากคนดูด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ชั่วโมงการดูยังไม่ถึง 4,000 นะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดติดตามนะครับ เข้าไปเบิ่งให้ผมนะครับ ให้มันฮอด 1,000 โอ้ ผมก็ดีใจแล้วครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ครับ